สวัสดีครับ ผม Agent สองสี่หนึ่ง ต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่สามารถแนะนำชื่อจริงให้กับคุณได้ เนื่องจากมันถูกปิดเป็นความลับ ผมคือสายลับรูปหล่อมาดเข้ม ผู้มีชื่อเลื่องลือด้านการจัดการความเสี่ยง ไม่มีความเสี่ยงไหนที่ผมลดทอนไม่ได้ วันนี้ผมได้รับคำร้องมาเพื่อรับภารกิจลดทอนความเสี่ยงครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อปกป้องโลกใบนี้ให้สงบสุขเหมือนเช่นเคย โดยภารกิจนั้นได้อยู่ในกระเป๋าใบนี้แล้ว สวัสดีครับ ผม Agent สองสี่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ Agent สองสี่หนึ่ง ดิฉันสัสิเป็น Voice Control System ของคุณ ตลอดจนเสร็จสิ้นภารกิจเรามีภารกิจมาให้คุณเพื่อจัดการ Mister Risk ข้อความนี้จะทำลายตัวเองโดยอัตโนมัติ หลังจากดิฉันอธิบายภารกิจทั้งหมดให้คุณเสร็จเรียบร้อย อย่าถามค่ะว่า Mister Risk คือใคร Mister Risk คือวายร้ายที่จะมาสร้างความเสี่ยงให้กับบุคคล ที่ไม่ได้ทำประกันภัยภายใต้สถานการณ์ที่ไม่แน่นอน และคุณ Agent สองสี่หนึ่ง คุณมีหน้าที่จัดการความเสี่ยงที่ Mister Risk ได้สร้างเอาไว้ โดยที่ใช้วิธีการจัดการความเสี่ยง สี่ วิธี คือ หนึ่ง การหลีกเลี่ยงความเสี่ยง สอง การลดความเสี่ยง สาม การโอนความเสี่ยง สี่ การยอมรับความเสี่ยง ดิฉันจะประเมินและวิเคราะห์ระดับความเสี่ยงที่ Mister Risk ได้สร้างเอาไว้ว่าอยู่ที่ระดับใด และภารกิจหลักของคุณก็คือจัดการ Mister Risk ให้ได้ ขอให้คุณโชคดีค่ะ
สองสี่หนึ่ง รับทราบภารกิจ
While me do my two step.
ความเสี่ยงภัย คือโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาด ความเสียหาย และภัยอันตราย ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถเกิดได้กับทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้ชาย ผู้หญิง โอ๊ย หรือแม้กระทั่งตัวผมเองก็ตาม ผม Mister Risk เจ้าแห่งความเสี่ยง ที่จะมาสร้างความเสี่ยงให้กับโลก ไม่มีใครหน้าไหนที่จะมาหยุดผมได้ ถึงแม้จะเป็น Agent สองสี่หนึ่ง ก็ตาม
เอ้ากุญแจหายไปไหนอ่ะ
นั่นไง ความเสี่ยง กุญแจหายอย่างนั้นเหรอ สสิ วิเคราะห์ความเสี่ยงครั้งนี้สิ
กุญแจหาย ความน่าจะเป็นที่จะเกิดค่อนข้างต่ำ และให้ผลกระทบที่ต่ำ ดังนั้นระดับความเสี่ยงจะอยู่ที่ระดับค่อนข้างต่ำ วิธีการจัดการความเสี่ยงนี้คือการยอมรับความเสี่ยง risk acceptance โดยการใช้กุญแจสำรองค่ะ
อย่างนั้นเองเหรอ ต้องใช้กุญแจสำรอง รับนะ
น้องครับ
คะ
ทางนี้มันเป็นทางอ้อม พี่แนะนำให้ไปทางนี้จะดีกว่านะครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
นั่นไงความเสี่ยง เดินในพื้นที่ก่อสร้างมีอันตรายสสิ วิเคราะห์ข้อมูลสิ
เดินในพื้นที่อันตราย ความน่าจะเป็นที่จะเกิดอุบัติเหตุปานกลาง และให้ผลกระทบที่สูง ดังนั้นระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับสูง วิธีการจัดการความเสี่ยงนี้คือการหลีกเลี่ยง risk avoidance โดยการเดินอ้อมทางที่ปลอดภัยดีกว่าค่ะ
เป็นอย่างนี้เองสินะ การเดินในพื้นที่อันตรายเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง เราควรหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนี้ด้วยการเดินในทางที่ปลอดภัยแม้มันจะเป็นทางอ้อมนะครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย ฮัลโหลครับ โอเคครับเดี๋ยวรีบไปครับสักครู่นะครับ
ครับ รีบมาด้วยนะครับ
ขับขี่จักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกกันน็อก ความน่าจะเป็นที่จะเกิดอุบัติเหตุปานกลาง และให้ผลกระทบที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับค่อนข้างสูงค่ะ วิธีการจัดการความเสี่ยงนี้คือการลดความเสี่ยง risk reduction โดยการสวมหมวกกันน็อกขณะขับขี่จักรยานยนต์ค่ะ
หยุดก่อน หยุดบอกให้หยุดไง
อะไรครับ
การขี่มอเตอร์ไซค์โดยไม่ใส่หมวก เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่จะเกิดอุบัติเหตุ เราสามารถลดความเสี่ยงนี้ได้ด้วย การสวมหมวกกันน็อก
ผมครับ
อะไรครับ
กินน้ำไหมครับ
ไม่เป็นไรครับรีบไปเถอะน้อง
ไม่มีครับ
อ้าว
ไปแล้วผมรีบ
เดินทางดีๆนะน้อง ทำไมกันนะ ทำไมความเสี่ยงภัยถึงมีอยู่ทั่วไปบนโลกใบนี้ ผมจะต้องหยุดมันลงให้ได้ ผมหยิบรูปครอบครัวของผมเปิดขึ้นมาดู เห็นหน้าลูกหน้าเมียผม ผมทนไม่ได้ที่เขาจะต้องอยู่ในโลกที่อันตรายแบบนี้ ผมปาดน้ำตาด้วยความเกรงกลัว ปิดรูปครอบครัวของผม และลุกขึ้นมา เพื่อที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อโลกที่สงบสุขต่อไปทางเลือกที่ผมเลือกนั้น การเป็นเอเจนต์สองสี่หนึ่ง ผมรู้อยู่แก่ใจดีว่า เป็นทางเลือกที่มีทั้งความเสี่ยงและอันตรายอยู่มาก ถ้าผมเป็นอะไรไป ครอบครัวผมจะอยู่ยังไง การที่จะจัดการกับความเสี่ยงนี้ได้ มีวิธีเดียวที่เหมาะกับผม คือการโอนความเสี่ยง risk sharing โดยการทำประกันชีวิต ซึ่งจะชดเชยรายได้ที่ต้องสูญเสียไปอันเนื่องมาจากความตาย ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง หรือชราภาพ โดยบริษัทประกันชีวิตจะจ่ายเงินตามจำนวนที่ระบุไว้ให้แก่ผู้เอาประกันภัย ซึ่งคือผม เมื่อผมยังมีชีวิตอยู่จนถึงเวลาตามที่ได้ตกลงไว้ และในการนี้ผมตกลงที่จะส่งเงินที่เรียกว่าเบี้ยประกันภัย ให้แก่ผู้รับประกันชีวิต ซึ่งคือบริษัทประกันชีวิตนั่นเอง หยุด Mister Risk คุณถูกจับแล้ว คำพูดของคุณทุกคำจะถูกใช้ในชั้นศาล คุณไม่มีสิทธิ์พูด ขอให้คุณมอบตัวโดยดีเถอะ ผมบอกให้คุณมอบตัวไง นี่เป็นคำเตือนนะ ผมไม่อยากจะต้องหลั่งเลือดใครทั้งนั้น มันจบแล้วสินะ ความพ่ายแพ้ของคุณเนี่ย ชัยชนะของผมมันช่างหอมหวานเสียจริง ทีนี้ โลกก็จะอยู่ในสันติสุขตลอดไป <laughs> ทำไมทำไมกัน ดดีนะเนี่ยที่ที่เราทำประกันไว้ สติวิเคราะห์ความเสี่ยงสิ ต้องใช้กุญแจสำรอง คุณจมมุนแล้ว Mister Rick ผมขอแนะนำให้คุณ